ดอกหลงตาเขาเจ้าเด้นี่ นี่ ก็จะทนอยู่ไปเฮ็ดหยังเนาะ ปาดเบิ่งดอกนี่ เห็นบ่ เจอจังสี่จะ สิบกระจุกเพราะว่าเนี่ยนะนี่ นี่นี่ เริ่มจะแก่แล้วล่ะ แต่ดอกใหญ่ดี นี่ สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid เขาพาเขาป่ามาเก็บเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มีหมู่หลายคนมาเก็บแล้วก็จากประเทศอื่นมั่งแล้วก็หมู่คนไทยเพิ่นก็มาเก็บคือกันเนาะพี่น้องตามมาเบิ่งนำกันมาลุ้นนำกันจ้าว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานจ้าพี่น้องตามมาเก็บเห็ดนำกันจ้าเบิ่งแม่นบ่ดอกนี่ แม่นบ่ดอกแรกแหกหมานบ่นี่ อืม อืมพี่น้อง นี่ ขนาดรถจอดอยู่หลักนอกข้างนอกป่าสองคันเด้อพี่น้อง รถจอดอยู่อัน ข้างนอก สองคันแล้ว แต่ว่าป่านี่หม่องจอดหลายอยู่ดอกมีหลายมุมให้จอด นี่ อืม ตาดีก็ได้เห็ดตาบดีก็บ่ได้เห็ดพี่น้อง โอ้ยพี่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 น้อง โอ้ยว่าจะสิบ่ได้นำเขา เอาดอกนี้ก่อนอุ้ย ว่าจะสิบ่ได้ ว่าสิ อวยคืนกลับแล้ว นี่ ดอกหลงตาเขาเจ้าเด้นี่ นี่ นี่ ถามว่าเข้าป่าเห็ดทุกมื้อเกือบทุกมื้อน่ะได้อีหยังพี่น้อง ได้ความสุข ได้ความสุขได้ความมัน ได้อากาศบริสุทธิ์ได้ออกกำลังกายแล้วก็ เวลา มีความทุกข์ความหยังเนี่ยรู้สึกว่าเข้าป่าแล้ว สิมีความสุขอะพี่น้องมีความสุขทางใจให้ความสุขทางใจก็เลยสอบเข้าป่า มากกว่าพี่น้องไปไปหาต่อพี่น้อง ไปหาดอกหมองมองอัน เป็นแปลนมาย่างเอาเบิงหมองหดหกเอาเพราะว่า คนเขาสิส่วนมากเขาสิไปย่างหมองเป็นแปลนกัน เป็นแปลนคนเขาสิย่างไปแล้ว นี่ก็เลยเลือกมาหมุนหมองหกเอา นี่ ย่างเลยไปแล้วเด้นี่พี่น้องดอกนี่วนกลับขึ้นมา เลยไปแล้ว อาจสิได้อัน ดอกหลงป่าหลงตาเข้าเจ้าเนาะพี่น้อง แต่ปลานี่ใหญ่ย่างบ่บ่หมดดอก นี่ นี่นี่ดอกนี่ได้บ่ จะได้บ่ดอกนี่ โอ้ยเฒ่าแล้วจะได้แท้พี่น้อง เป็นหยังจ้ะเอาไว้ขึ้นคือเก่า พี่น้อง อยากจะบอกว่าเห็ดประเทศนี้เขาว่าตั้งเจินเทินอยู่อัน เดินพอวอให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ส่วนมากเขาสิลีอยู่ใน ป่าในสุมทุ่มพุ่มไม้ มองหายากๆน่ะถ้าบ่ สูง เอาโหลด นี่ละความสุข เป็นอัน คือจังอัน ยาบำบัดความทุกข์เวลามีความทุกข์หรือทุกข์ใจหรืออีหยังเนี่ย มันนี่สิสอบเข้าป่า บ่ว่าเรื่องหยังต่อเรื่องหยังมีความสุขกับการเข้าป่า อืม มาสูดอากาศบริสุทธิ์ มื้อนี้ก็แยกทางกันกับแฟน ไปกันคนละทางเด้มื้อนี้ บ่ไหวเบื่อ ขอแยกทางกันดีกว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็แยกทางกันไปซะเนาะ ตัดปัญหา ผัวไปทางเมียไปทางแล้วพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง ถ้าในเมื่ออยู่นำกันแล้วบ่มีความสุขก็จะทนอยู่ไปเฮ็ดหยังเนาะ ปาดเบิ่งดอกนี่ พุ่นเสียงคนเข้าป่าสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยแยกทาง ไปคนละทาง แม่นิดเข้ามาป่าเห็ด แฟนแม่นิดพาลูกไปแคมปิ้งคืนหนึ่ง แม่นิดบ่ไปนำดอกแม่นิดบ่มีความสุข แม่นิดมีความสุขในการมาหาเห็ดมากกว่า ก็เลยต้องแยกทางกัน กับแม่นิด ทำความสะอาดบ้านนำล่ะพี่น้อง นี่ งามบ่ เฉลยให้ฟังเลยเด้อสาเหตุที่แยกทางกันเด้อ ไปคนละทาง <laughs> ผู้หนึ่งไปแคมปิ้งผู้หนึ่งมาเก็บเห็ด นี่ เพิ่นมักแคมปิ้งแม่นิดมักเก็บเห็ดนะก็เลยต้องแยก แยกทางกันให้เพิ่นเอาห้าลูกไปนำเพราะว่าถ้าลูกอยู่กับแม่นิด แม่นิดก็บ่ได้คงบ่ได้มีเวลามาหาเห็ดดอกนี่พี่น้อง จะยินเสียงคนลำลำลำอยู่น่ะ
แม่น
เห็ดไข่มุกหลายหลาย
บ่นี่บ่แม่นแต่ว่าน่ะแม่นอยู่ เบิ่งให้มันดีๆเด้อ
คือเห็นพี่รู้เรียว่ามักเห็ดไข่มุก
ใส่
เห็ดไข่มุกหลายหลายอยู่ผุ่นฟางผุ่นเป็นกันครอบครัวอยู่
แม่นบ่มันต้อง
หนู หนูทายอยู่แต่หนูบ่เอาได้
แต่ว่าที่มันเป็นนั่นนั่นนะ
พี่ลุลี่เราบอกมือน่ะหนาปีนั่นแล้วว่าเรากิน
แต่ว่าต้องตัดต้องตัด พอตัดแล้วน่ะ
นี่บ่ อันนี้บ่
ได้
มึงเนี่ยเป็นหมา
แมนแมน
มันบ่แม่นแน่นี่
ป้ามึงเนี่ยก็หาเป็นเนาะ
นี่ที่เพิ่นถ่าย YouTube เพิ่นเห็นบ่พี่ก็สะออนเมื่อวานนี่
คิดถึงว่าเฮ็ดเห็นเขาลงเนาะโอ้ยอยากไปเบิ่ง
โอ้ยนั่น
เหยียบละ
เดี๋ยวหนูจะมาถ่ายผู้ใดจะเอาก็เอาโหลดเดี๋ยวหนูขอถ่าย
โอ้บาท
ดูดูสิถ่าย
เอ้าบ้านก็มาอยู่หมองนี่แต่ว่าคือบ่เห็นวะ
เดี๋ยวหนูขอถ่ายก่อนเด้อ
เออทายเอามาให้พี่พี่ได้ปะ
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูเก็บให้เก็บไปกินโหลดจะดู
แสดงว่ากินกินอิ่มแล้วว่าซั่นติเมื่อเดียวก็อิ่ม
เก็บไปเอาไปโหลด
เราว่านได้ตั้งบักหลายยังเหลืออยู่แต่ว่าพี่ลุลี่เพิ่นอยาก
เขาไปอันโกโว โกวาตัน บอเขาไปโกวาตัน เอออุ้ยเบิ่งพี่น้องดอกนี่งามคัก
อืม
งามงาม พูนมุมพุ่นเพราะว่าอัน ขับมาทั้งนี้อันคนเขาจอดเต็มแล้วสองคันหนูก็โอ้ยคู่แข่ง บ่อันมันก็อยากได้เห็ดงามๆไทยอ่ะนะมันแม่นบ่
หาบ่เป็นดอกมัน
แต่ตามมันเจ้าของกินบ่เท่าใดดอกจนมาก
สิกินคุมื้อบ่
เออลวกไว้แล้วก็ให้หมู่ ผู้ใดอยากมาเอาก็เอา
ถามพี่นิดบอกเขาไปเก็บอยู่ไม่รู้ โอ้ยหวงแน่
<laughs>
ว่าประสด อยากไปเก็บน้ำ อ้าดอกใหญ่เนาะน้องหนอมเนาะ เพิ่นหาเป็นเพิ่นรู้นี่
หนูก็ว่าแล้วหนูเก็บอยู่หนูได้ยินเสียงคือคนไทยแท้ ตอนแรกนึกว่าเป็นอันอันซุ่มพังอันนั้นเนาะโปแลนด์ทั้งอย่างโอ้ยหลาย
ถ่ายวิดีโอเนาะว่ามื้อนี้มีหมู่หมู่บ้านนี่ย่าน
เชื่อไหม ตังไม่เอาวันเนี้ยแคนเซิล
นี่พี่น้องงามงาม ว่าผิดหวังแถมมีหมูมาเก็บพร้อมบ่ย่านแล้ว อันหนูมาอันประมาณเก้าโมงอ่ะพี่ลุลี่ถ้าหนูเข้าป่า แต่ว่าถ้าเป็นคนประเทศอื่นหนูก็ย่านเขาเด้ พี่น้อง มื้อนี้ป่าคึกคักพี่น้องหมู่คนไทย สองคนแล้วก็ประเทศ ทั้งยุโรปอีก นี่ถ้าเกิดเพิ่นประกาศก่อนแม่นี่ก็สิเอาให้เพิ่นนั่นล่ะ จ๋า แบ่งให้เพิ่นไปกิน น้อง ห้อยคนเหยียบซ้ำ นี่ เปเล็กเศษอยู่นี่ เต็งตึงอยู่เด้
เขามาเอานี่ พูดพูดเขาก้นเอานะ
<laughs>
แสดงว่าน้องนิดนั่นนี่แม่นบ่
ได
เป็นห้อยนี่
นั่นพี่น้องตุปุติปิอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เอาก็สิเสียดายเนาะนี่ นี่ นี่ ถ้าบ่เอาก็สิโดนหนอนเจาะหมด สิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ขับบ่เอาเด้อเห็นบ่ ขันบ่เอา นี่ เห็นบ่ห้อยน้อยร้อยห้อยหนอนเจาะ ก็สิบ่ได้ยั่งให้เฮากิน พี่น้อง ย่างวนแถวนี้อีกจักหน่อยยังก็กลับเลยล่ะพี่น้อง ย่างไปย่างมากก็สิบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว นี่ บ่นี่พี่น้อง โอ้ยบ่แม่นซ้ำ น้อง เจอเห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อุ้ย นี่ เห็ดมันปู แล้วก็อีกหม่องนึงเดี๋ยวพี่น้อง นี่ เห็ดมันปูพี่น้องนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาหม่องนี้ก่อน นี่ สิกลับแล้วพี่น้อง เจอ โอ้ยเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องปลานี่มีเห็ดมันปูพร้อม นี่ นี่ ห้อยคนเหยียบ นี่ หกพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอีกแล้ว นี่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  อือหือ นี่ เห็นบ่ เจอจังสี่จะ สิบกระจุกพ่อวาเนี่ยนะนี่ นี่นี่ เริ่มจะแก่แล้วล่ะแต่ดอกใหญ่ดี นี่ นี่ เห็ดมันมันปู เดี๋ยวหาวนหาแถวนี้ล่ะ อืม พี่น้อง เห็นเพียเบียแล้ว เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อ นี่ เหลืองไปหมดเลยนี่แม่นหมดเด้อนี่ นี่ แล้วก็นี่ พี่น้อง เห็ดมันปู เก็บโลดถ้าบ่เก็บกับบ่ บ่ได้ดอก โอ้ย ได้ละมีด เชื่อบ่พี่น้องยามอัน ปิดคลิปยามใด เห็ดก็มาโลด ยามว่าสิกลับยามใดก็ได้เห็ดโลด นี่ มื้อนี้คนเขาหลายป่า เอ้ยนี่ โอ้ยพี่น้อง มีด ถ้าบ่สี่เกเดกระดาจังสี่ก็บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย หก หกซะเหลือเกิน นี่ นี่ แม่นบ่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เกือบมันย่างหนีตัวนี่ โอ้ยนี่ ยังงามเลย อืม อืม พี่น้อง นี่ ขาแกนๆอยู่เด้อ เห็นว่ากระได กรอบกึดๆไปแล้ว อืมอืม นี่ละสรุปพี่น้องปิดท้ายคลิป สาเหตุที่แยกกันเด้อพี่น้องไปคนละทาง แม่นิดมาเก็บเห็ด แฟนกับลูกๆแม่นิด ไปแคมปิ้งกันจ้ะนอนคืนหนึ่งเดี๋ยวมื้ออื่นก็กลับแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ แม่นิดก็ไปที่ชอบที่ชอบของแม่นิดเนาะแม่นิดมาเก็บเห็ด กลับแล้วล่ะพี่น้องพอแล้ว ได้เต็มตาหน่อย สวดตาหน่อยอยู่ แล้วก็ได้เห็ดมันปูมาพร้อม นี่ ได้เห็ดมันปูมาพร้อมพี่น้องนี่ นี่ จ้ะไป นี่ ซ้ำนี่งาม นี่ก็งาม ไปกลับบ้าน เต็มกระตาหน่อย นี่พี่น้อง คลิปนี้ พอแล้วค่ะ บ่ายสามแล้วสิได้ไปไปช้อปปิ้งต่อพี่น้อง นี่ กะพอได้ได้พอแกงอยู่พี่น้อง นี่ ได้ก็ได้เกือบเต็มตาหน่อยพุ่นละพี่น้องนี่ มื้อนี้ เขาทุกมือหลายเฮ็ดก็ออกว่าท่านเฮาเนาะพี่น้องแต่พี่น้องคลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ ขอให้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติ้งติ้งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณทุกยอดวิวและยอดการติดตามเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าไปก่อนจ้าบ๊ายบาย กลับบ้านกันแล้ว ถ่ายถ่ายวิดีโอ